สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำกล้วยเชื่อมแดง สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่แช่น้ำปูนใส พร้อมเคล็ดลับในการเชื่อม เชื่อมยังไงให้กล้วยของเรามีความเหนียวนุ่มหนึบไม่เละ ที่สำคัญ เชื่อมยังไงให้กล้วยของเรามีสีที่แดงสวยแบบนี้นะคะ สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมกล้วยน้ำว้าสำหรับนำไปต้มค่ะ วันนี้เลือกใช้กล้วยน้ำว้าสุกหาม ลักษณะกล้วยน้ำว้าสุกหามก็จะเป็นสีเหลืองอมเขียวแบบนี้นะคะ ถ้าใช้กล้วยดิบไปก็จะมีรสที่ฝาด ถ้าใช้กล้วยที่สุกไปก็จะทำให้กล้วยของเราเละได้ค่ะนำมาฉีกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปต้มค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการต้มกล้วยนะคะ วันนี้ก็จะใช้วิธีต้มเอาค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เกลือแกงลงไป 1 ช้อนแกงพูนๆค่ะ การใส่เกลือลงไปนะคะ จะช่วยให้กล้วยของเราสีสวยไม่ดำไม่คล้ำค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กล้วยลงไปต้มต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ สำหรับกล้วยของเราก็ต้มครบเวลา 20 นาทีด้วยไฟแรงแล้วนะคะ ก็สุกใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกระชอนมาตักออกนะคะ นำมาพักไว้ในน้ำเย็นก็เป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกติเพื่อหยุดความสุกค่ะ สำหรับกล้วยของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการค่ะ วิธีปอกกล้วยนะคะ เราก็จะนำมีดมาตัดด้านขั้ว ค่อยๆปอกเปลือกแล้วก็ดึงเส้นใยออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะนำ กล้วยมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ หรือจะนำไปเชื่อมทั้งลูกก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีทำกล้วยเชื่อม ตั้งกระทะใส่น้ำตาลไม่ฟอกสี น้ำตาลอ้อย เกลือป่น ใบเตย น้ำสะอาด จากนั้นเราจะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางในการเคี่ยวเพื่อให้น้ำตาลละลายดี สำหรับน้ำตาลอ้อยก็จะทำให้กล้วยเชื่อมของเรามีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีที่แดงสวยค่ะ สำหรับน้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กล้วยที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาหม้อ เชื่อมต่อด้วยไฟอ่อนจนกว่าน้ำจะงวดลงค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมมาเรื่อยๆด้วยไฟอ่อน น้ำเริ่มงวดลงแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีเปิดฝาหม้อสังเกตดูเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปประมาณครึ่งลูกนะคะ เพื่อปรับโทนสีให้สว่างขึ้น และก็จะทำให้น้ำตาลไม่ตกผลึกค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป 250 ml ปิดฝาหม้อเชื่อมต่อด้วยไฟอ่อนจนกว่าจะได้สีตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะสำหรับกล้วยเชื่อมของเราก็ยังแดงไม่ได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ วิธีแก้ไขเราก็จะเพิ่มน้ำสะอาดลงไป 250 ml ตรงไหนที่ไม่โดนน้ำเชื่อมเราก็ใช้วิธีคน เวลาคนก็ให้คนเบาๆ ถ้าไม่คนก็ใช้วิธีพลิกกลับด้านแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อเชื่อมต่อด้วยไฟอ่อน เติมน้ำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะสำหรับกล้วยเชื่อมแดงของเรารอบสุดท้ายนะคะ เปิดออกมาสีแดงได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ใช้เวลาเชื่อมประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป 3 รอบ เชื่อมมาเรื่อยๆ ก็จะได้สีแดงแบบนี้ค่ะ สีแดงจากธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่สีเลยค่ะ ตรงไหนไม่โดนน้ำเชื่อม ก็ตักน้ำเชื่อมราดลงไปให้ฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิราดกันค่ะ วันนี้ใช้กะทิกล่องอยู่ที่ 500 ml ใบเตยมัด 3 ใบ เกลือป่นครึ่งช้อนชา จุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ ห้ามให้กะทิเดือด ห้ามให้กะทิแตกมัน เพราะจะทำให้หน้ากะทิของเราไม่สวยค่ะ พอกะทิของเราเริ่มมีไอร้อนขึ้นมานะคะ สุกใช้ได้แล้วเราก็สามารถปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำกล้วยเชื่อมแดงสูตรไม่แช่น้ำปูนใส ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้กล้วยเชื่อมที่มีความเหนียวนุ่มหนึบไม่เละเลยนะคะ ที่สำคัญสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ เป็นสีแดงจากสีธรรมชาติค่ะ ใครทำไม่แดงนะคะ สามารถนำสูตรนี้ไปทำได้เลย รับรองเลยว่าแดงแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทานคู่กับน้ำกะทิที่มีรสชาติมันๆเค็มๆ ทานรวมกันทุกอย่างอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ